และจะต่อยอดกันอย่างไรค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ส่วนเกษตรที่อยู่ในนิเวศป่าของที่นี่ ข้าวเลิงหัง ไม่เคยต้องง้อตลาดครับท่านผู้ว่า ปีที่ราคาข้าวตกเท่าไหร่ก็ตาม ที่นี่ขายกิโลละ80 บาทไม่เคยลด แล้วก็ไม่พอด้วยนะครับปีที่แล้วผมจองข้าวก่ำน้อยไม่ได้ครับหมดก่อน มีอะไรที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ที่น่าจะได้รับการถอดบทเรียนเพื่อไปแบ่งปันให้กับชุมชนอื่น อันนี้ต่างหากที่คิดว่าประชารัฐน่าจะเป็นต้องทำหน้าที่บทบาทตัวนี้ แล้ว ที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่า จะมีส่วนราชการจะมีส่วนประชารัฐอ๋อท่านผอ.นะครับ ผมว่าประชารัฐไม่ได้มาทำตลาดให้กับโคกสะอาดแล้วครับเพราะโคกสะอาดทำตลาดเอง แต่ประชารัฐน่าจะเป็นตัวเชื่อมโยงมากกว่า เช่นป้าไหมเนี่ยขายทางออนไลน์ได้อยู่แล้วประชารัฐทำอย่างไรถึงจะไปช่วย คอนเน็กกับตลาดข้างนอกได้แต่สุดท้ายก็ชุมชนนี่แหละครับ เราจะไม่ทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลาง แต่เราจะเชื่อมโยงกับทางมหาลัยทั้ง3แห่งเพื่อนำองค์ความรู้มาในการร่วมกันพัฒนา แต่ได้ฟังจากทีมอาจารย์นะครับว่าพอมาลงพื้นที่เนี่ย บอกว่า ได้มาเรียนรู้กับพื้นที่ด้วยในหลายๆมิตินะครับ อย่างเช่น ผมคิดว่าเรื่องการสำรวจสภาวะแวดล้อมเนี่ยอันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งของชุมชนนะครับต้องขอทางทีมอาจารย์ว่าขอเก็บข้อมูลตัวนี้ไว้ วันนี้ อากาศยังดีอยู่น้ำยังดีอยู่ดินอาจจะมีปัญหาในบางเรื่อง ในอนาคตปีหน้า2 ปีข้างหน้าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลง เรายังมีตัวฐานข้อมูลเดิมว่า เดิมมันเคยดีนะไม่ใช่มันเสียมาก่อนหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นกุญแจอีกอันหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าทีม วิจัยน่าจะไม่ได้ทำงานต่อเนื่องกับเรื่องนี้อยู่ ก็ในส่วนประชารัฐคงมีประมาณนี้นะครับส่วนการทำงานขับเคลื่อนร่วมกันต่อไป ในอนาคต หัวใจมันอยู่ที่นี่แหละครับไม่ไปไหนครับ ส่วนการจะต่อยอดไปที่อื่นค่อยว่าอีกทีหนึ่งก่อนจะไปถึงราชมงคลและมอเกษตรนะครับผมอยากจะให้ท่านอาจารย์สารสนธิ ได้มาเล่าในอีกมิติหนึ่ง มิติอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านอาจารย์ทำอยู่คือเรื่องของไบโอฟอก กับอีกมิติหนึ่งคือเรื่องของคาร์บอนเครดิต ซึ่งน่าจะเป็นอีก2เรื่อง ที่จะสามารถต่อยอดให้ป่าเศษครอบครัวเรามีคุณค่ามากขึ้นครับ
ครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับว่าการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟล็อกใช่ไหมครับคุณหมอครับ ทุกท่านอาจจะได้ข่าวเร็วๆนี้ครับว่า ปลาที่เลี้ยงในกระชังในแม่น้ำโขงเนี่ย มันน็อกน้ำตายไป300กว่าตัน ผมเนี่ยได้พยากรณ์เรื่องนี้มา มากกว่า3 ปีที่แล้วครับผมพูดกับน้องๆอาจารย์มหาลัยราชภัฏว่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเรื่องของทรัพยากรที่เป็นธรรมชาติ 100% เนี่ย มันหมดแล้วครับ คือโลกใบนี้แม่น้ำโขงไม่ใช่ของคนไทยอีกต่อไปแล้ว เราถูกใครก็ไม่รู้เอาไปแล้วฉะนั้นการเลี้ยงปลาในระบบเดิมเนี่ย เลี้ยงปลาในกระชังมันไปไม่รอดครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปครั้นจะไปเลี้ยงในบ่อดินหรือ ก็ขายยากครับเพราะบ่อดินนั้นมันมีกลิ่นเหม็นของสาหร่ายและก็ควบคุมโรคพยาธิใบไม้ในตับไม่ได้ นั้นต่อไปคนไทยจะกินอะไรครับแล้วยิ่งคนอีสานชอบกินของดิบชอบกินปลาดิบๆสุกๆก็เป็นพยาธิใบไม้ในตับเป็นภาระของกระทรวงสาธารณสุขต้องไปดูแล เทคโนโลยีที่เราสามารถเข้ามาทดแทนได้นั่นคือการเลี้ยงปลาในระบบปิดด้วยเทคนิค biofloc มันคืออะไรครับ 40 กว่าปีที่แล้วผมเป็นนักเรียนทุนไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอลได้รับทุนจากรัฐบาลไทยกับกระทรวงเกษตรเรานี่ครับส่งผมไปเรียนเรื่องระบบน้ำหยดที่ประเทศอิสราเอล ผมไปเห็นเขาเลี้ยงปลาในทะเลทรายครับ ต้องจำเลยเลี้ยงปลาในทะเลทรายเขาปั๊มน้ำมาจากทะเลสาบแกลเลอรี่300 กิโลเมตรไปเลี้ยงปลาในทะเลทราย ตอนนั้นผมไม่มีความรู้เรื่อง biofloc มากนักแต่เห็นครับ แต่ว่าภาพนั้นอยู่ในใจผมตลอดพอมาเป็นผู้ทรงวุฒิของกรรมการสภามหาลัยราชภัฏผมได้เล่าเรื่องนี้ให้น้องๆที่จบวิชาเอกการประมงฟัง น้องๆเขาบอกเลย ที่อาจารย์พูดเนี่ยเขาเรียกระบบ biofloc ผมก็บอกงั้นเอาเลยครับเราเริ่มเลย ก็เริ่มทำมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับพบว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเราสามารถผลิตปลานิล และก็ปลาชนิดอื่นๆได้โดยไม่มี อย่างอื่นมายุ่งไม่มีเรื่องพยาธิเพราะว่าถ้าพยาธิมันบินได้เหมือนนกเนี่ยผมก็ยอมครับเพราะเราตัดวงจรพยาธิใบไม้ในตับทำไงครับ พยาธิใบไม้ในตับต้องมีวงจรของสัตว์เลือดอุ่นหนึ่งชนิดคือมนุษย์หรือวัวควาย และมีหอยอีกชนิดหนึ่ง เพราะพยาธิใบไม้ในตับถ้าไม่มีหอยชนิดนั้นไม่มีสัตว์เลือดอุ่นไปเกี่ยวมันอยู่ไม่ได้ครับเพราะวงจรมันไม่ครบนั้นในระบบการเลี้ยงปลาระบบ biofloc นั้นเราเลี้ยงในคอนเทนเนอร์ด้วยความเข้มข้นสูงเราใช้จุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำไม่ต้องเปลี่ยนน้ำครับเพราะจุลินทรีย์สามารถจัดการของเสียในน้ำให้กลายเป็นก๊าซไนโตรเจนระเหยกลับคืนไปในอากาศ และเผอิญปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่สามารถกิน biofloc ได้ด้วยนั้น biofloc ก็เลยกลายเป็นจุลินทรีย์ที่บำบัดน้ำและเป็นอาหารปลาไปในตัวโปรตีนเขาสูงครับฉะนั้นถามว่าปลาอื่นเลี้ยงได้ไหม biofloc คือบ้านที่ดีของสัตว์น้ำครับเลี้ยงได้กระทั่งปลิงทะเลเลี้ยงได้กุ้งฝอยเลี้ยงได้ทุกชนิดเพราะเป็นบ้านที่ดีเทคโนโลยีจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้สาขาวิชาประมงราชภัฏสามารถเปิดหลักสูตรอบรมได้เรามีผู้เชี่ยวชาญตอนนี้ ได้สร้างหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนี้ไว้แล้ว3ท่านครับ อยู่ที่ราชภัฏแล้วก็ผมยืนยันได้ครับว่าในอนาคตข้างหน้า biofloc จะเป็นทางเลือกของเกษตรกรที่สามารถจะผลิตปลาให้ท่านรับประทานได้ทดแทนการเลี้ยงปลาในกระชังทดแทนการเลี้ยงปลาในบ่อแล้วสิ่งที่ดีของ biofloc ครับ มันอยู่ในคอนเทนเนอร์ ยกหนีไปไหนก็ได้ครับสมมติผมไปเป็นลูกเขยเขาเนี่ยเกิดแม่ยายไม่พอใจไล่ผมหนีออกจากบ้านผมยก biofloc ขึ้นรถ10 ล้อไปได้ครับเพราะมันไม่ได้ขุดในบ่อดินครับ ถามว่าลงทุนแพงไหม ผมมีไซส์ต่างๆให้ท่านเลือกครับตั้งแต่ไซส์100 ตันจนถึง1 ตันเป็นคอนเทนเนอร์ท่านสามารถไปดูตัวอย่างได้ครับนี่ก็เป็นเรื่องของ biofloc นะครับสั้นๆอีกเรื่องหนึ่ง คาร์บอนเครดิตครับ ป่าอย่างเงี้ยครับ ผมกับคุณหมอสมบูรณ์คุยกันมานานครับ นอกจากมูลค่าที่เกิดขึ้นในป่าแล้วเนี่ยจะมีอะไรอีกไหมผมคุยกับคุณหมอว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ย พืชทั้งเนี้ย มันสามารถดูดซับคาร์บอนได้แล้วถามว่าจะไปเป็นเงินได้ยังไงครับ ตลาดหุ้นเนี่ยเขาออกกฎหมายแล้วครับ 1% ของกำไรในตลาดหุ้นจะต้องทำ CSR คราวนี้บริษัทต่างๆที่เห็นครับเขาก็กำปั้นทุบดินครับ เขาก็เอาพนักงานบริษัททาปากแดงๆหน้าสวยๆเนี่ยไปปลูกป่าตรงนั้นตรงนี้ ไอ้วันปลูกก็ดูดีครับถ่ายรูปมาแต่ถามว่าใครจะไปดูแล ไม่มีคนดูแลครับ ปีใหม่ก็ไปปลูกอีกเพื่ออะไรเพื่อให้มันสามารถเอา 1% ของกำไรไปทำ CSR แล้วก็รายงานว่าได้ทำแล้ว มันไม่ยั่งยืนครับฉะนั้นถ้าสมมุติกลับทางครับ บริษัทห้างร้านเหล่านั้นไม่ต้องไปปลูกป่าด้วยตัวท่านเอง ท่านเอาเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีป่าอยู่แล้วครับเกษตรกรเขาปลูกอยู่แล้ว ท่านเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาจ่ายซื้อคาร์บอนเครดิตโดยไม่ต้องไปเอากติกาของฝรั่งมาครับกติกาฝรั่งนั้นยุ่งยากมากจะต้องมีอลูมิเนียม ผมได้เสนอให้กับกระทรวง ที่เกี่ยวข้องไปแล้วครับคือองค์การก๊าซเรือนกระจกว่าท่านหามาตรการแบบไทยๆเลยวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง มีตัว K มีตัวเลขคูณออกมาเป็นค่าคาร์บอนเครดิตเอากันง่ายๆแล้วเอาเงินเนี่ยมาซื้อคาร์บอนเครดิตจากเกษตรกรโดยเกษตรกรสามารถเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นบริษัทประชารัฐเรามีตัวกลางบริษัทประชารัฐเป็นตัวกลางครับท่านโอนเงินผ่านบริษัทประชารัฐประชารัฐออกใบเสร็จให้ท่านได้ท่านเรามี GPS จับได้เลยว่าป่านี้ ซื้อคาร์บอนเครดิตอยู่ตรงไหนเราสามารถทำได้ครับฉะนั้นนี่คือมิติใหม่ของบริษัทเหล่านั้นว่าท่านไม่ต้องเอาพนักงานของท่านไปตากแดดให้เมื่อยท่านไม่ต้องไปออกแรงทำอะไรท่านโอนเงินเข้าธนาคารในระบบดิจิตอลผ่านบริษัทประชารัฐประชารัฐจะเป็นผู้มาจัดการคำนวณคาร์บอนเครดิตให้ท่านโดยมีสูตรใหม่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคำนวณให้ครับฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยนอกจากจะมีรายได้จากการทำนู่นทำนี่ในกิจกรรมแล้วยังขายคาร์บอนเครดิตได้ตรงนี้ win-win ครับรัฐบาลก็ happy ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องไปประชุมเรื่องขององค์การก๊าซเรือนกระจกระดับนานาชาติท่านก็จะได้มีผลงานไปคุยนะครับว่าเราได้ซื้อคาร์บอนเครดิตแบบไทยๆโดยส่งเสริมให้กับเกษตรกรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมขอไปที่อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากนะครับพื้นที่ป่า ที่พวกเรามีอยู่เนี่ย ป่าที่นี่จะต่างจากป่าบนภูพานครับที่นี่จะเป็นป่าเต็งรังที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงกว่าป่าบนภูพานป่าบนภูพานจะเป็นป่าดิบชื้นใช่ไหมอาจารย์เป็นความชื้นอาจจะมีความหลากหลายน้อยกว่า อะไรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือสมุนไพรในป่า ที่นี่ มีกี่ชนิดเดี๋ยวต้องอาจารย์พิเชษฐ์แล้วครับและตัวไหนจะเป็นตัวที่เด็ดต้องอาจารย์ชี้เป้าให้ด้วยนะครับครับขอเชิญอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
กับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทางชมรมผู้เฒ่านะครับ <laughs> ทุกท่านนะครับแล้วก็ผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมเองเนี่ยถ้าถามจริงๆเนี่ยผมไม่ได้รู้เรื่องสกลนครมากกว่าทางพี่น้องที่อยู่ทางนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่แค่26 ปี นะครับแต่26 ปีเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าผมมาเห็นศักยภาพของสกลนครเนี่ย ต่างกับที่อื่นนะครับ ถามว่าต่างยังไง ที่เราอยู่เนี่ยนะครับถ้าพูดจริงๆเนี่ยปลอดภัยมากเพราะเราอยู่ต้นน้ำจริงๆเพราะว่าน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยลงจากภูพานมานะครับแล้วน้ำนี่ไม่ได้ไปที่ไหนลงน้ำโขงออก ทะเลนะครับอันที่สองเนี่ยพอมาดูเรื่องของตัวความพร้อมนะครับสกลนครเนี่ยนะครับ ดินเนี่ยมีทั้งที่โคกที่ลุ่ม นะครับแล้วก็ที่หนองน้ำ แล้วก็มีที่ดินเค็มด้วย ผมเคยพูดหลายๆที่หลายๆเวทีแม้กระทั่งในกระทรวงสาธารณสุขว่าสกลนครนะครับ ถ้าทำปลาหมึกกับปลาทูได้เราเป็นประเทศได้ นะครับ เราทำคือณวันนี้เราจะไปมองว่าเราทำไม่ได้นะวันนี้เรามีศักยภาพ นะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้คิดวิจัย ไม่ได้คิดพัฒนา นะครับ อีกการหนึ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าองค์ความรู้นะครับ ที่ไปใช้ในทั่วประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องผักพื้นบ้านเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับเป็นองค์ความรู้ของพี่น้องชาวสกลนครทั้งหมด นะครับที่พิมพ์แจก 150,000 เล่มของกระทรวงสาธารณสุข นะครับเล่มที่เป็นปกใบตองนะคือองค์ความรู้ของสกลนครทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีหนังสืออีกหลายๆเล่มนะครับที่เรียบเรียงไว้ให้นะครับก็คือสมุนไพรที่ใช้เพื่อสุขภาพและความงามแล้วก็อันนี้เล่มที่ทำเนี่ยอันนี้เรื่องของสมุนไพร ที่อยู่ในป่าเศรษฐกิจครอบครัวอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับที่เจอแล้วก็เดี๋ยวจะออกอีกส่วนหนึ่งต้องรอออกทีละขยักนะครับออกทีเดียวไม่ได้หรอกเดี๋ยวลืมนะครับแล้วก็อันเนี้ยผมถึงได้บอกว่า สมุนไพรเนี่ยที่แพทย์แผนไทยใช้ในตำราโอสถพระนารายณ์นะครับมีเป็นพันๆตำรับนะ750 กว่าชนิด สำรวจเจอที่สกลนครนะ650 กว่าชนิด อีกประมาณ100 ชนิดนะครับอยู่ทางอินเดียพวกเทียนพวกโกดเราปลูกไม่ได้หรอก นะครับแล้ววันนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าพอประเทศไทยมีปัญหาเรื่องฝุ่น มีปัญหาเรื่องไวรัสโควิด นะครับ จริงๆแล้วผมก็บอกเลยครับว่าท่านไม่ต้องไปหาอะไรหรอกจริงๆแล้วมันอยู่ในสกลนครเนี่ยทั้งหมด นะครับตัวที่ซับฝุ่นได้ดีที่สุดก็คือใบไม้ นะครับมันไม่ใช่เอาแมสมาคุมไม่ใช่อะไรไม่ใช่หรอก นะครับตัวที่ป้องกันไวรัสได้ดีที่สุดคือแบบนี้ นะครับ แล้วการดำรงชีวิตของเราเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่า คือเรื่องสุขภาพ ไม่ใช่เป็นเรื่องรายได้วันนี้ท่านส่งลูกหลานไปทำเงินทำทองมาได้เยอะแยะพอสุดท้ายมาเงินเนี่ยไปอยู่ที่หมอหมด นะครับวันนี้เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับทั้ง3มหาลัยและทุกภาคส่วนราชการรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยก็คือว่าทำยังไงให้ตัวเองเนี่ย ปลอดภัย ปลอดภัยทั้งในเรื่องของ สุขภาพเรื่องของการดำรงอยู่นะครับถ้าเราปลอดภัยปุ๊บนะหลวงนะครับจะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลพวกเราโดยเฉพาะในเรื่องของหยูกยา นะครับแล้ววันนี้เราก็กินยากันเยอะแยะนะครับพอกินกินไปวันนี้บอกว่าโอ้พาราเป็นพิษกระตับกระไตนะครับพอบอกว่ายาขยายหลอดเลือดก่อให้เกิดมะเร็งในตับทำยังไงหยุดก็หยุดไม่ได้ต้องกินต่อกินต่อก็ตายแต่ถ้าหยุดตายตอนนี้ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเลยมองว่าวันนี้กลับมามองตัวเอง แล้ววันนี้นะครับยังไม่ต้องไป มอง อะไรช่วยเหลือคนอื่นหรอกช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อน วันนี้ช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อนผมถึงได้พูดหลายๆเวทีว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คือต้องมองว่า ถ้าเราช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเราจะช่วยคนอื่นได้ยังไง นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามาเห็นเรื่องป่าครอบครัววันนี้ ทำไมผมถึงจะไปยุ่งเรื่องของป่า เพราะว่าป่าเนี่ยเป็นแหล่งสมุนไพรแล้ววันนี้ที่เราเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่านี้คือสมุนไพรนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลับเอาพวกนี้กลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้แล้วผมบอกเลยว่า อย่าไปรับรองว่าป่าเนี่ยนะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับไปรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพราะท่านกำลังลดมาตรฐานไอ้นี่เป็นผลผลิตจากป่าซึ่งมันปลอดภัยกว่าเกษตรอินทรีย์ นะครับท่านอย่าไปรับรอง PGS อะไรเนี่ยอย่าไปทำนะครับไอ้นี่คือผลผลิตที่ได้จากป่า ฉะนั้นเวลาพี่น้องกินผลผลิตเนี่ยกินไข่มดแดงที่เนี่ย กินจักจั่นที่เนี่ยนะครับรสชาติคุณค่าทางอาหารมันได้มากกว่านั้น นะครับแล้วสิ่งที่ผมพยายามทำตอนนี้ก็คือว่าอะไรของป่าครอบครัวเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยไม่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะไม่สามารถไปเก็บ ผลพลอยได้ผลผลิตอะไรจากป่าที่เป็นป่าธรรมชาติได้ นะครับเขาล้อมรั้วหมดแล้วนะครับเข้าไปก็มีปัญหา นะครับวันนี้ป่าตรงนี้คือแหล่งอาหาร นะครับแหล่งยาแล้วกำลังจะบอกว่าหัวใจสำคัญนะครับยาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ยาอยู่ที่อาหารที่เรากินกินเข้าไปหลากหลายเนี่ยอันนี้แหละคือยา นะครับ เราได้ยาโดยไม่รู้ตัวอันนี้แหละคือการสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับไม่ใช่ว่าพอรู้ว่ามีไวรัสโควิด มาแล้วก็เราก็ไปกินฟ้าทลายโจรนะครับกินเข้าไปเลยกินมากๆเลยมือเท้าเย็นความดันลดถ้าดูผลข้างเคียงหรือเปล่า นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องกลับมากินพวกนี้กินอาหารที่ปลอดภัยกินอาหารที่มันเป็นยากินอาหารที่หลากหลายและสุขภาพแข็งแรงเมื่อท่านไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับรัฐก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ ป่าไม่ผมไม่ได้หวังให้ป่าเนี่ยเป็นรายได้หลัก แต่ผมหวังก็คือให้ป่าเนี่ย เพื่อดูแลสุขภาพของคนในชุมชนอย่างน้อยเอาผลผลิตจากป่าเนี่ยไปขายให้ชุมชนชุมชนก็ได้กินของดี นะครับเนี่ยน่าอิจฉาจะตาย นะครับแล้วจริงๆเนี่ยที่ผมมองก็คือในลึกๆจริงๆเนี่ยที่พยายามจะแก้และยังแก้ไม่ได้ก็คือว่า ป่าทุกป่าที่เข้าโครงการป่าครอบครัวของเบโดนะครับ สังเกตดูผมจะให้มีรั้ว ผมบังคับให้มีน้ำ ผมบังคับให้มี เถียงนาน้อยเพราะอะไรผมต้องการให้คนเนี่ยไปอยู่กับป่า นะครับแล้วให้คนเนี่ยออกไปหาอยู่หากินเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงดีกว่าไปวิ่งดีกว่าไปปั่นจักรยาน นะครับเนี่ยแหละเป็นการออกกำลังกาย โดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วเราต้องสอนลูกหลานเปลี่ยนวิถีชีวิตให้กลับมาเป็นแบบเดิม นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมบอกเลยสกลนครนี่เป็นจุดที่ดีมากเลยนะครับเมื่อกี้ไลน์คุยนั่งอยู่ก็ไลน์คุยกับทางผอ.เบโดผอ.จุฬารัตน์นะครับ วันที่ 26 นะครับพี่น้องสมาชิกป่าครอบครัวนะครับเตรียมรับวุฒิบัตรจากรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมาที่สกลนครนะครับแล้ววันที่ 30 31 นะครับท่านก็ฝากนำเรียนท่านผู้ว่าด้วยนะครับก็คือทางกรรมาธิการวุฒิสภานะครับก็จะมาดูเส้นทางท่องเที่ยวดูเรื่องของป่าครอบครัวที่นี่